เทรนด์ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยป้ายพวกนี้กำลังมาแรงเลยเราต้องทำให้เป็น
ครับ
Landmark เข้ามาแล้วมันอลังการสะดุดตา จะเปิดบริษัทบริษัทหนึ่งขึ้นมาเนี่ยต้องทำป้ายบริษัทใช่ไหมครับ
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องอยากได้ที่สวยงามทนถาวรไม่ใช่ทำแป๊บเดียวก็ตัวหนังสือหลุดสนิมขึ้น เครื่องอบอะคริลิกครับไว้อบตัวหนังสืออันนี้ขึ้นมาไม่ได้มีกันทุกร้านป้ายอะคริลิกมาเป็นเหลวๆเราสามารถอบตัวนี้เพื่อให้มันแข็งขึ้นมาเป็นอย่างนี้ได้เลย
เออ อ่ะ
แม่นเป๊ะพันเปอร์เซ็นต์แล้วป้อนข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ผ่าน
ครับ
เอ ไอ ทั้งหมดแล้วเราก็ปริ้นขึ้นรูปมาเป็นตัวอักษรแบบนี้ครับคนมันมีโอกาส
อ๋อ
error แต่นี่เรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยโอกาส
เออ
error เปอร์เซ็นต์คือสูงตู้อบสี ทู เค นะครับด้วยระบบพ่นเดียวกับอุตสาหกรรมรถยนต์เราพ่นในห้องปิดอุณหภูมิที่อบออกมาให้สีเงาฉ่ำวับเลยไม้เด็ดของเราเลย powder coat ครับพ่นด้วยสีฝุ่นอบด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศาเพราะฉะนั้นเรื่องสนิมเนี่ยหายห่วงไม่ต้องกังวลเลย
สวยด้วยทนด้วย
ทนด้วย เรามีค่าเสือกให้นะครับ
ป้ายไม่ได้อยู่ในอากาศแต่ว่าเงิน
อยู่ในอากาศครับพี่ก้อง
อ่า
ถ้าอยากได้เงินที่ไปอยู่ในอากาศแนะนำลูกค้ามาให้เรานะครับขอให้จบดีลนะครับเรารับรองเราโอนค่าเสือกให้ทันทีเลย
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่Kongstoryครับที่ใดมีธุรกิจที่นั่นมีป้ายเสมอครับวันนี้มา Update เทรนด์ป้ายพร้อมราคาและนวัตกรรมปี สองพันยี่สิบห้า ว่ามีป้ายธุรกิจแบบไหนที่น่าสนใจบ้างมาที่นี่ครับมาพบกับพี่เอผู้ที่เป็นส่งออกป้ายได้ใหญ่สุดภาคตะวันออกแต่ส่งไปได้ทั่วประเทศเลยครับเฮสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้องครับสวัสดีครับโอ
โอ้โหสบายดีไหม้เนี่ยนี่ตอนนี้มีธุรกิจเปิดใหม่ขึ้นมากมายแล้วก็หลายคนอยากจะทำป้าย
สบายดีเลยครับ ตอนนี้เทรนด์ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยป้ายพวกนี้กำลังมาแรงเลยเพราะป้ายเนี่ยคือหน้าตาของบริษัทของร้านของเราเวลาเราทำทุกทีเราต้องทำให้เป็น
ครับ
Landmark เข้ามาแล้วมันอลังการแล้วก็ดูสะดุดตา
เหมือนร้านป้ายมีสินของพี่ใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ตอนนี้มีกี่สาขา
ตอนนี้นะครับที่เรามีเก้าสาขาไม่พอยังมีเพจอยู่ในออนไลน์เรารับงานทั่วประเทศครับล่าสุดไปติดตั้งที่เชียงใหม่เรามีทีมช่างกว่าสิบทีมเรายังมีพันธมิตรธุรกิจเดียวกับเราที่สามารถ
ครับ
support งานของเราได้ทั่วประเทศเลยครับ
ครับธุรกิจอยู่ตะวันออกแต่ติดป้ายได้ทั่วประเทศ
ใช่เลยครับพี่ก้อง
ผลิตมาแล้วกี่อันป้ายเนี่ย
พันแบรนด์หมื่นลูกค้าเพราะเราเปิดมาเป็นเวลากว่าสิบห้าปีครับ
ไส้ยังหนุ่มอยู่เลยเนี่ยเปิดสิบห้าปีแล้วเนี่ย
อุ๊ย ขอบคุณมากครับ
<laughs> แต่ครั้งนี้สองพันยี่สิบห้าอยากทำป้ายของเราให้เป็น Landmark ตอนนี้มีเทรนด์อะไรบ้างช่วยบอกหน่อย
เห็นไหมครับป้ายพวกนี้นะฮะมันมีไฟอยู่มันจะสร้างความโดดเด่นมากสะดุดตามากๆและสามารถเป็น
ครับ
Landmark ได้อย่างดีเพราะฉะนั้น
ครับเขาเรียกป้ายอันนี้ว่าอะไรครับ
ป้ายไฟ LED ครับมันคือป้ายไฟที่เราขึ้นรูปเป็นตัวอักษรขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะซ่อนไฟไว้ข้างใน
ป้ายแบบนี้เหมาะสำหรับธุรกิจอะไรครับ
ทุกธุรกิจกลางคืนหรือกลางวันก็ได้นะครับเพราะว่ากลางวันสีก็สดคมชัดเปิดออกมาก็สะดุดตาและยิ่งกลางคืนครับพี่ก้องเจอไฟอย่างนี้เข้าไปยิ่งเด่นขึ้นมาอีก
ครับ ครับ กลางวันเห็นไปสองไฟแดงอันนี้กลางคืน
ผม ห้าไฟแดงครับ
ห้าไฟแดง
แต่ที่สำคัญเนี่ยไฟของเราเนี่ยเป็นไฟโมดูล LED ประหยัดไฟมากๆแล้วเรายังมี timer สามารถตั้งเวลาเปิดปิดมันจะปิดเปิดอัตโนมัติ
อ๋อ
ตามเวลาที่เราตั้ง
เปิดทุ่มหนึ่ง
ได้เลย
ปิดตีสอง
ได้เลย
วิธีการดีไซน์ของมีศิลป์ของพี่เอเนี่ยทำให้โดดเด่นกว่าที่อื่นยังไงครับพี่
แค่ลูกค้ามีโจทย์ให้เรา เรามีทีมกราฟิกของเราเนี่ยกว่า สิบ ชีวิต มีประสบการณ์เลือกเลยครับ สิบ ยี่สิบ แบบเอาจนพอใจ
ใช้เวลาขนาดไหน
ไม่เกินหนึ่งวันครับ
ไม่เกินหนึ่งวันหลังจากเคาะแล้วกี่วันได้ป้าย
สามถึงห้า วันไม่เกินนั้น
สามถึงห้าวันได้ป้าย
แต่ถ้าคุณก้องอยากได้งานที่ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าอย่างว่าพรุ่งนี้จะเปิดร้านแล้วหรือวันมะรืนจะเปิดแล้ว
เออ
แค่บอกเราครับ เดี๋ยวเราเสกให้
เออ เสกให้เลยเร็วสุดกี่วัน
วันเดียวได้
เร็วสุดวันเดียวใหญ่สุดที่เคยทำ
สามสี่ เมตรเลยนะ ไปอยู่บนยอดตึกสูงประมาณ สามสิบสี่สิบ ชั้นนะครับ เล็กสุดนี่ก็ประมาณเนี้ยดูนิ้วนะครับ ประมาณเนี้ยห้าเซนสิบเซนได้เลย
ตัวประมาณเนี้ยกี่บาท
หกเจ็ดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นแต่มาทำกับผมนะผมมีส่วนลดพิเศษให้
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ดูแลเรื่องประกันให้ถึง สิบแปด เดือน อย่างนี้หลักหมื่นครับ ติดข้างในครับอันนี้เป็นป้ายสองหน้าเลยนะ
นี่ติดข้างในครับ
มีทั้งข้างนี้และอีกข้างหนึ่งเพื่อดักสายตาทั้งหน้าและหลังเหมาะสำหรับผับกลางคืนเลยครับ
ครับ อ๋อ อ๋อเหมือนแบบ ทั้งสองข้าง มาฝั่งซ้ายก็เจอ
ใช่เลยครับ
ขาเข้าเจอขาออกเจอ
เจอแถมไฟเนี่ยเขายังเป็นเห็นไหมครับเขาเรียกว่า full color สลับสีได้ได้ตามที่ต้องการ
เออ
หลักหมื่นครับ อันนี้เป็นแบบตั้งเลยนะ วัสดุเขาจะทำจากสเตนเลสแล้วเราก็มาพ่นสีด้วย powder coat ซึ่งมันจะทนทานวัสดุต่างๆ มันจะเริ่มจากซิงค์อลูมิเนียมสเตนเลสร้านที่จะทำงานแบบนี้ได้ คุณจะต้องมีเครื่องจักรที่ทันสมัย
กี่บาทกี่บาท
หลักหมื่นครับ ใช้บริการเราแล้วจะรู้ว่ามันไม่แพงอย่างที่คิด แนะนำเลยนะครับ สองศูนย์สองห้า ต้องเป็นป้ายไฟ LED
ครับ
และอยู่ได้ทนนานครับ
ครับ
นี่เลยนะครับ ป้ายไฟนีออนเฟกนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ที่นิยมเลยนะครับ ไปตามคาเฟ่ร้านค้าร้านอาหารจะเห็นป้ายไฟนีออนเฟกอย่างเงี้ยครับ เป็นจุดเช็คอิน หรือเป็นจุดถ่ายรูป สามารถดีไซน์ตัวหนังสือคดลดเลี้ยวไปตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้เลย ความเด่นของมันก็คือเห็นไหมฮะสามารถทำให้ไฟกระพริบอย่างนี้ก็ได้ สังเกตแสงที่มันออกมาเนี่ย มันเป็นแสงที่มันจ้า แล้วก็สะดุดตาแน่นอนเป็นป้ายที่เหมาะกับยุคเทรนด์
ครับ
สองพันยี่สิบห้า มากๆ มันดูชิลๆ สบายๆ ดูแบบเด่นสวยงาม เพราะว่าเรามี dimmer ลดแสงไฟสว่างมากสว่างน้อย สว่างจ้า เพื่อเวลาเราถ่ายรูปแล้วเนี่ย น่าจะได้ไม่มืดเลยครับพี่น้อง ถ่ายรูปแล้วหน้า bright เลยครับ
โอ้โหทางร้านได้ branding ข้างหลังลูกค้าหน้าไม่มืด
ไฟไม่ดูดแล้วครับ แต่จะดึงดูดลูกค้าเข้าร้านมากกว่า
โอ้โห
หลักพันครับที่เห็นอย่างเงี้ยเหมือนดูแพงนะครับ
เออ
ไม่แพงอย่างที่คิดเหมาะสำหรับประเภทธุรกิจบาร์ผับร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ทมันจะสะดุดตามาก มีป้าย LED ด้านหน้าอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องดึงดูดตัวนี้ให้ลูกค้าเข้ามาถ่ายรูปและเช็คอินอีก
มีสองป้ายแล้วป้ายต่อไปที่ควรจะมีสำหรับธุรกิจของเรา
เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ป้ายกล่องไฟไดคัทนะครับจะเหมือนป้ายตัวอักษรไฟ LED นะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นป้ายที่มีรูปแบบค่อนข้างใหญ่
ครับ
แล้วก็จะมีตัวหนังสือมีรูปภาพอยู่ในกล่องกล่องเดียวเลย และเราสามารถดีไซน์ไดคัตตามรูปที่เราต้องการได้เลยครับ สามารถทำเป็นจุดเช็คอินหรือ Landmark ได้เลยนะครับลองนึกดูนะพี่ก้อง
ครับ
ถ้าเราทำป้ายป้ายนี้ตัวใหญ่ขนาด สองถึงสาม เมตรเนี่ยมันจะเป็น Landmark ได้เลยครับ บางทีตัวอักษรเนี่ยเราทำเป็นตัวตัวนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ชื่อนู้นชื่อนี้ แต่ตัวเนี้ยเราสามารถเอามารวมกันทั้งหมดอยู่ในกล่องกล่องเดียวได้เลย เหมาะสำหรับร้านอาหาร ร้านค้า โรงแรม รีสอร์ทหรือแม้แต่บริษัทเองสามารถใช้ป้ายป้ายนี้ได้เช่นกันครับ
ครับ เหมือน key visual ของธุรกิจเลย
เห็นไหมครับ แม่ค้าในตลาดก็ยังให้ความสำคัญเรื่องป้ายทำป้ายกล่องไฟไดคัทขึ้นมาเพื่อให้ร้านเด่นสะดุดตาครับหลักหมื่นครับ
ครับ
ใหญ่สุดก็ ไม่ถึงแสนครับมันมีราคาที่ย่อมเยาประหยัดงบ
ขายปูก็มีรูปปูอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
ขายผักมีรูปผักอยู่ข้างใน
มีหมดเลยอันนี้ไว้ในร้านก็ดีนะครับเปิดทั้งกลางวันกลางคืนได้เลย
ไว้ข้างนอกสีจะซีดไหม
ไม่ซีดครับเพราะว่างานของเรานะครับด้านหน้าที่เห็นเป็นรูปเนี่ยนะครับเราพิมพ์ด้วยระบบ ยู วี Flat Base เรากล้ารับประกันสีลอกสีซีดให้ลูกค้าเนี่ยถึงสิบแปดเดือนเลยครับอย่างนี้นะครับถ้าโดยมาตรฐานอยู่ได้ถึง สามถึงห้า ปีเลยครับ
สามถึงห้าปี
แล้วเราจะทำใหม่เรื่องง่ายๆครับเราแค่มาเปลี่ยนแผ่นเนี้ย artwork เนี้ยเสียตังค์แค่หลักพันนวัตกรรมใหม่ของมีศิลป์เลยครับเป็นอักษรอลูมิเนียมปลอดสนิม
เออ นี่
พันเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเบาครับพี่ก้องแทบจะยกด้วยปลายนิ้วเพราะว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะครับทำเป็นกรอบอลูมิเนียมทำสีอบสีมาจากโรงงานเราซื้อเส้นอลูมิเนียมขึ้นมาเนี่ยนะครับอบสีมาเรียบร้อยแล้วที่สำคัญทั่วไปเขาทำไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ต้องลงทุนเครื่องจักรครับอันเนี้ยมันจะเป็นตัวอักษรไฟเหมือนที่เราดูกันเมื่อกี้นี้แต่ความเด่นของมันเนี่ยมันก็จะมีไฟขับออกมาครับพี่ก้องมีไฟก็สวยไม่มีไฟก็สวยถ้าไม่มีไฟก็เป็นแบบนี้ครับพี่ก้อง
ครับ เออที่มาหาพี่เอถึงระยองในวันนี้เพราะเขาบอกว่าพี่เอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านป้ายอักษรโลหะ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ทำพวกป้ายบริษัทกันและมันคือจิตวิญญาณเจ้าของบริษัทนั้นๆตัวนี้นะครับพี่ก้องให้ดูกันก่อนนะครับเห็นไหมครับความสวยงามของมันมีความแวววาวอันนี้เขาเรียกว่าสแตนเลสทองชื่อของบริษัทเด่นสวยงามและคงทนเพราะมันคือสแตนเลสครับไม่มีสนิม
ครับ ครับ เออ ปลอดสนิมตลอดอายุการใช้งาน
จะเปิดบริษัทบริษัทหนึ่งขึ้นมาเนี่ยต้องทำป้ายบริษัทใช่ไหมครับ
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องอยากได้ที่สวยงามคงทนถาวรไม่ใช่ทำแป๊บเดียวก็ตัวหนังสือหลุดสนิมขึ้นแต่มีป้ายตัวนึงครับพี่ก้องตัวนี้นะครับ
อันนี้คืออยู่ในหมวดของตัวอักษรโลหะ
อันเนี้ยเราใส่สีเข้าไปวัสดุอาจจะเป็นซิงค์แต่สีที่เราใส่เข้าไปสีส้มอย่างเงี้ยที่เราไปติดหน้าโรงงานนะครับเราใช้ระบบพ่นสีด้วย
ครับ
powder coat ครับผ่านด้วยอุณหภูมิสองร้อยองศาแดดบ้านเราเนี่ยมันแค่ประมาณ
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ องศาแต่อันเนี้ยมันผ่านอุณหภูมิมาแล้วสองร้อยองศาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลุดร่อนครับ
อย่างที่บอกว่าที่เป็นจิตวิญญาณเนี่ยทำบุญขึ้นออฟฟิศหลวงพ่อต้องมาเจิมตรงนี้ถูกป่ะทำพิธี
ใช่ครับบางทีคุณเลือกร้านไม่ดีหลวงพ่อยังไม่ทันเจิมหลุดซะแล้ว
พนักงานใจไม่ดีไง
อยากให้พี่ก้องเห็นวัสดุของเราเหลือเกินที่เราสต็อกไว้เราสต็อกไว้แน่นๆเลยเพื่อ support ลูกค้าของเรานะครับตัวอย่างนี้ครับพวกนี้คือสแตนเลสเลยเห็นไหมฮะสแตนเลสเงาอะคริลิกซิงค์พลาสวูดคอมโพสิตสต็อกไว้ทุกวัสดุเพื่อรองรับงานที่มีปริมาณที่มาก
เออ ครับ อ๋อ สีทอง
ตัวนี้นะครับคือตัวอย่างที่เรามีอยู่ทุกสาขาลูกค้าเข้ามาไม่มีความรู้อะไรเลยแค่มาชี้นิ้วจิ้มเอาครับว่าคุณอยากได้แบบไหน
ครับ แบบนี้คือ
อักษรไฟนีออนเฟก
อันนี้เป็นตัวหนังสือแต่มีไฟอยู่ข้างในด้วย
ตัวนี้ขึ้นรูปมาจากเครื่องผลิตตัวอักษร สาม ดี เลยครับเดี๋ยวจะพาพี่ก้องไปดูเทคโนโลยี
ครับ
สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันไปล้ำขนาดไหนแล้วไม่ต้องใช้คนทำครับ
ครับ เออ
เราใช้เครื่องทำ
เห็นคุณสองตัวอักษรนั้นนอนอาบแดดอยู่คืออะไรครับพี่
อ่า ตัวนี้เขาเรียกตัวอักษร light cube นะครับมันจะบอกกับงานภายในห้างสรรพสินค้าเวลาแบรนด์แต่ละแบรนด์จะเข้าไปเนี่ยเขาต้องการภาพลักษณ์ตัวนี้คืออะคริลิกนะครับตัวนี้คือตัวอักษรอันนี้คือขอบ rose gold ทำจากอลูมิเนียมปลอดสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีไฟเนี่ยเขาก็จะสว่างออกมาปิดไฟก็สวยเปิดไฟก็สวยแต่คุณต้องมีเครื่องจักรแบบนี้นะครับเครื่องอบอะคริลิกครับไว้อบตัวหนังสืออันนี้ขึ้นมาไม่ได้มีกันทุกร้านป้ายอะคริลิกมาเป็นเหลวๆเราสามารถอบตัวนี้เพื่อให้มันแข็งขึ้นมาเป็นอย่างนี้ได้เลยสูงประมาณเกือบหกสิบเซนมาที่เนี่ยหลักหมื่นทั้งนั้นแหละครับเห็นขอบไหมครับทอง
เออ อ้าว
hairline ทองที่มันเป็นแบบด้านๆมี texture ขนแมว
อ๋อ Rose Gold
Rose Gold เรามีให้เลือกเป็นตัวอย่างจริงเลย
อาทิเช่น
hairline rose gold สีดำสีขาวอลูมิเนียมมีเยอะมากครับ
อันนี้เป็นที่อาบแดดแล้วเดี๋ยวพาไปดูหน่อยที่บอกใช้นวัตกรรม
ตอนนี้ไม่ต้องใช้คนทำแล้วเราข้ามไปถึงขนาดใช้เครื่องอย่างเดียวทำครับไปดูกันครับ เครื่องปริ้น ทรี ดี ครับไม่ต้องมีคนทำได้เลยครับเราแค่ป้อนโปรแกรมแล้วก็ปริ้นขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่ต้องการได้ระยะองศาที่แม่นเป๊ะ
เออ
พันเปอร์เซ็นต์ เราป้อนข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ผ่าน
ครับ
เอ ไอ ทั้งหมดแล้วเราก็ปริ้นขึ้นรูปมาเป็นตัวอักษรแบบนี้ครับ
องศาไม่พลาด
เป๊ะทุกนาโนมิลลิเมตรครับพี่ก้องคนมันมีโอกาส error แต่นี่เรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยโอกาส
เออ
error เปอร์เซ็นต์คือศูนย์เรามีเป็นสิบเครื่องแล้วเราต้องให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีๆเทคโนโลยีดีจากมีศิลป์ครับ
เออ ครับ
ที่พี่ก้องถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่า slim light box ส่วนใหญ่จะอยู่ในตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าร้านอาหารทั่วไปน้ำหนักเบามากยกแค่ปลายนิ้วตัวนี้เป็นผ้าเด้งดึงดึง
ครับ จะมีแบบนี้ได้ต้องใช้เครื่องอันนี้
ใช้เครื่องอย่างนี้ครับเครื่องตัดอลูมิเนียมเพื่อขึ้นรูปเป็นตัวขอบตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้เครื่อง ซี เอ็น ซี เลยนะครับสำหรับตัดพลาสวูดอะคริลิกคอมโพสิตก็จะเป็นเครื่องตัดอะคริลิกนะครับทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยคือการขึ้นรูปตัวอักษรทั้งหมดนี่ครับถูกดัดขึ้นมาเป็นแบบนี้จากเครื่องนี้
เหตุผลใดมีศิลป์ถึงทุ่มเทถึงต้องลงทุนซื้อเครื่องจักรเยอะขนาดนี้ครับ
เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับที่เราจะต้องลงทุนลูกค้าคือหัวใจสำคัญของเราในการทำงานครับไวงานด่วนงานคุณภาพและงานที่สามารถควบคุมการผลิตได้แม่นยำครับเราตัดมาอย่างนี้นะเราก็ต้องมาประกอบร่าง
ครับ
ตัวนั้นนะครับพี่ก้องคือเครื่องที่เขาเรียกว่าเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์เราใช้เลเซอร์ตัด
นี่ นี่ตัดเหล็กยังกับตัดกระดาษเนี่ย
ใช่ครับตู้อบสี ทู เค นะครับด้วยระบบพ่นเดียวกับอุตสาหกรรมรถยนต์งานตัวอักษรที่เราได้มาอย่างเงี้ยดิบๆอย่างเงี้ยมันเป็น zinc เราก็ต้องเข้ามาพ่นสีให้ลูกค้าตามสเปคที่ลูกค้าต้องการถ้าเราไม่มีตู้อย่างเงี้ยแสดงว่าเราพ่นออกไปเนี่ยจะมีเม็ดฝุ่นมันจะไม่สวยเราพ่นในห้องปิดอุณหภูมิที่อบออกมาให้สีเงาฉ่ำวับเลยแต่ยังมีอีกตัวนะครับไม้เด็ดของเราเลย powder coat ครับสี powder coat ก็คือสีที่พ่นด้วยสีฝุ่นสีทั่วไปเนี่ยเราจะเป็นสีน้ำนะครับพอเขาพ่นสีเหลืองเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเอาเข้าตู้ไปอบด้วยอุณหภูมิสองร้อยองศาเพราะฉะนั้นเรื่องสนิมเนี่ยหายห่วงไม่ต้องกังวลเลย
ครับ ครับสวยด้วย
ทนด้วย
ทนด้วย
ห้องนี้คือห้องออกแบบดีไซน์ของเรานะครับแบบตัวอักษรหรือออกแบบให้ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยเราทำที่ห้องนี้เลยครับส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าไม่มีอะไรมาเลยครับแต่เราอ่ะมีแบบมีดีไซน์ที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นพันๆลายให้ลูกค้าเลือกดูก่อนแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบเราก็สามารถออกแบบสดๆให้เลยอย่างที่ลูกค้ามีภาพอยู่ในหัวลูกค้าจะติดต่อเรามาทางออนไลน์กราฟิกของเราเนี่ยออกแบบดีไซน์ให้ฟรีทั้งหมดและก็ส่งภาพเพอร์
ครับ
สาม ดี ให้ลูกค้าดูทั้งขนาดทั้งดีไซน์ภายในวันเดียวเลือกไม่เลือกผมสุดแท้แต่แต่ผมยินดีให้บริการเรื่องนี้ครับ
ขอให้ได้เสนอราคา
ใช่ครับ
ใช้ไม่ใช้ว่ากัน
ไม่ว่ากันครับทุกอย่างฟรีแต่มี
ออกแบบให้ด้วย ครับ
เรื่องเด็ดๆให้พี่ก้องอีกเรื่องนึงนะครับ
มีเรื่องเด็ดๆ
เรามีค่าเสือกให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนหรือเจ้านายที่กำลังจะทำป้ายบริษัทเรามีค่าเสือกให้เลยนะครับถือว่าเพื่อนๆเนี่ยแนะนำลูกค้ามาให้เรา
ป้ายไม่ได้อยู่ในอากาศแต่ว่าเงิน
อยู่ในอากาศครับพี่ก้อง
อ่า
ถ้าอยากได้เงินที่มันอยู่ในอากาศแนะนำลูกค้ามาให้เรานะครับขอให้จบดีลนะครับเรารับรองเราโอนค่าเสือกให้ทันทีเลย
สุดท้ายผมเชื่อว่าทุกธุรกิจจำเป็นต้องมีป้ายแต่ไม่ใช่ทุกป้ายสามารถมี Landmark ได้จำเป็นจะต้องมาพบกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญที่สามารถดีไซน์ออกแบบแล้วก็ทำราคาให้ถูกใจและก็ทนทานได้มากที่สุดขอความมั่นใจไปยังพวกเราคนทำธุรกิจนะครับ
เรามีทั้งหมด เก้า สาขา เปิดธุรกิจมาแล้วเป็นเวลากว่า สิบห้า ปี มีความมั่นใจนะครับว่าเราจะเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้าทุกท่านได้ เข้ามาปรึกษาเราครับ ไม่มีอะไรมาในหัวมาหาเราครับ ต้องการทำป้ายมาหาเราครับ เรายินดีออกแบบและให้คำปรึกษาฟรีทุกขั้นตอนครับ
อยากได้ป้ายมาที่มีศิลป์อยากได้ค่าเสือกก็มาติดต่อพี่เอที่มีศิลป์เช่นกันนะครับขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ อ่า ขอบคุณครับพี่ก้องครับ
ครับ